พร้อม
แบบนี้
แล้วเหมือนเราแบบแล้วพอเราไม่ออกกำลังกาย คือไม่มีแรงยกคือ
มาพร้อมแล้ว
เวลา
พร้อมหนึ่ง
ไม่ได้ท้องหน้าขา ไม่ได้ใช้
ว้าย
เขาพยายามไม่ให้เราเมื่อย
ถ่ายระยะประชิดมากเลยค่ะ ระวังโดนคนนะคะลูก ว้าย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  หลบไม่ทันหลบเดี๋ยวโดนพี่เขาโดนพี่เขาเดี๋ยวโดนพี่เขา โอ้โห มา ว่ายกลับมาต่อเลยค่ะว่ายกลับต่อเลยค่ะ
น้ำเข้าตา
ว่ายกลับต่อเลยค่ะ
น้ำเข้าตา
น้ำเข้าตาพี่เขาว่ายไปก่อนค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะขอร้องไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอว่ายมาแค่นี้พอเลยว่ายมาแค่ครึ่งเดียวตรงนี้แล้วก็ถ่ายแล้วจบจุ๊บเลยค่ะโอ้ยเด็กว่ายอะไรโอ้ยดูหน่อย
ไม่ไหว ขอ น้องเมย์ต้อง
ลอยคอมาเร็วลอยคอมา ลอยคอมา โอ้ยอะไรโอ้ย พลังโอ้ตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย มาอย่างสวยกลับอย่าง อะไรเนี่ยมาอย่างสวยแล้วกลับอย่างอะไรถามจริงโอ้ยมาอย่างสวยกลับอย่างอะไรอะลูกเอ้ย ลูก มาอย่างสวยกลับอย่างอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
ขอล้างแว่นแป๊บแว่นหมวก
มาอย่างสวยเลย ขากลับนี่โห ยังขำเลยอะลูก
ทำไมอ่ะ ทำไม
โอ้ไม่หรอก อะไรก็ดีทั้งนั้นค่ะน้องเมย์ว่าเก่งกว่ามามีเยอะเลยค่ะ
มามีตามมามีแล้วค่ะ
เท่มากเลยค่ะ มาเลยค่ะใส่หมวกด้วยค่ะหมวกค่ะหมวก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 ค่ะ
ตามน้องเมย์แล้ว น้องเมย์ไม่ใส่หมวกแล้วค่ะเพราะมันใจนี่
คุณเขาให้ใส่หมวกกันนะคะ
ไม่
ไม่ใส่นี่ไม่เคารพนะคะ ไม่ปฏิบัติตามกฎนะคะลูกใส่หมวกค่ะ
ทำไมอ่ะ
นะคะเราต้องรักษา
มามีใส่หมวกให้หน่อยสิ
ต้องรักษาระเบียบวินัย
น้องเมย์รู้แล้วเขาบอกน้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแป๊บ
ไหนใส่หมวกว่ายน้ำที่ถูกต้องทำยังไง
น้องเมย์เห็นในยูทูบเขาทำแบบเฮ้ยดูแบบน้องไม่ต้องใช้ผิดด้านคนละด้าน
อ้าวซะงั้น
คนละด้าน น้องไม่ต้องใช้อีกด้านหนึ่ง แป๊บนึงนะ นี่แบบนี้ ฮึบฮึบแล้วก็ฮึบแบบนี้ใช่ไหม โอ๊ยจะได้แล้ว มันต้องกดหมวกเข้าไปเลยอะ
โอ้
จะได้แล้วค่ะ
ย จะใส่ได้ไหมเนี่ยถามจริง
โอ้วันนี้จะต้องใส่ให้ได้
ลองดูค่ะ
โอ๊ย
ใส่หมวกตาม YouTube มาดูดิ
ใช่ตาม
พร้อมยังครับพร้อมยัง
นี่ไงได้แล้ว ทำไมมันได้
ตกใจ
เนี้ยคือแบบ มีช่วงหนึ่งที่มันปล่อยแล้วมันต้องกั้นหายใจเองอะ แทกลงไปเลยอะ
เฮ้ยจะ ได้แล้วอ่ะจะได้แล้วแม่
เฮ้ยเก่งว่ะเออใส่ดึงลงมาดึงลงมาเฮ้ยเร็ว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 
แป๊บนึงต้องอีกทีค่ะ
เฮ้ยวันนี้จะได้ว่ายน้ำไหมเนี่ยฝึกใส่หมวกอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไร ประเด็น แล้วประเด็นคือ
โอ๊ยจะได้แล้ว
เหี้ยอะไรวะ อะไรประมาณนั้น
เอาแม่ช่วยดีกว่ามา แม่ช่วยดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ไม่ต้องฝึกทำเองน้องไม่ฝึกทำเองต้องฝึกทำเองน้องเมย์ไม่ฝึกทำเองน้องเมย์จะเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้
ฝึก ทำเองค่ะ เก่งมากต้องฝึกทำเองจะได้เป็นผู้ใหญ่ได้อ่ะ
กูกั้นหายใจก่อน
เงี้ยว
เห็นไหมต้องฝึกทำเอง
<laughs> มีใครรดน้ำตัวเองไง
น้องเมย์ไม่ต้องสระผมแล้วมั้งเนี่ย
ไปดีกว่า
ไม่ให้
อะไร บอกแล้วอย่าทำเดี๋ยวโดน
อุ้ย ค่อย
เงี้ยว
จะได้แล้วจะได้แล้วน้องเมย์ควรทำวิธีเดิมดีกว่า
พอแล้ว พอแล้วเร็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 ว
นี่ไงได้แล้วนี่
ใส่ตรงหัวแหย่เข้าไปในรูก่อน เท้าเป็นเหน็บหมดแล้วเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
น่ะไม่ต้องพึ่ง
ปล่อยตัวไปเลยเหรอ
แล้ว
เออนั่นแหละพอแล้วเร็วใส่แว่นเร็ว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 
น้องเมย์ข้างหลังดูสิ
เร็ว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 ไป
แป๊บนึงขอไหว้วิธีเดิมของน้องเมย์ได้ไหม
แล้วค่อยมุดลงไป
ไว้อะไร
วิธีเดิมน้องเมย์
ถ้ากบอะ
ขอวิธีเดิมน้องเมย์นะคะ
ไว้กบนะคะ
นะคะขอร้อง
ใส่แว่นค่ะแว่นใส่แว่น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ